โอ้ย จักหมอเอาแขวหยังมาให้ใส่หรอก
เออ
เลี้ยวงวกพุ่นงวกพี่คือจะกินตั้งแต่ขี้
<laughs> เอาบ่บ่แม่นกินห้ำบ่
บ้าบ่มันหมา
เอ้าหมาหยังคือสิกินห้ำ
เอาหมาก็กินห้ำ
ก็หมูตั่ว
หมามันกินหยัง
หมาไม่กินขี้แต่หนอเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดมดิเหม็นบ่
ว้ายหอมกระดอกโอ้ย
อย่าไปดมหำมันเด้หำมันบ่ได้ล้าง
หอมบ่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าคือบินจังซั่น เจ้าดมแล้วเจ้าคือบินมองๆจังซั่น โอ้ยอิหยังคือดังจังซั่นวะ
เดี๋ยวก่อนให้มันไปก่อน
ได้ได้ที่แล้วบ่คือดังแบบนั้น
บ่เดี๋ยวให้มันไปก่อน
เออ เขาไปแล้วบ่เป็นหยังดอก
ใช่ สำรวมอยู่
สำรวม <laughs> มื้อมื้อเช้าข้อยเห็นเด้มื้อเช้านี่
จะเห็นเหรอ
<laughs> นั่งโคโมอยู่กลางถนนน่ะเมาแรงมื้อเช้านี่
อีหลีบ่ปะ
บ่แม่นอีหลีจั่งใดนั่งซันเข่าโซโล่อยู่
บ่แม่นจังไดอั่นซุปตางไหนมานั่งอยู่ข้างถนนเพิ่นว่าป๊าด
ปานนั้นว่ากับของซุปตรา
แนมไปคักว่าเอ๋อผู้ใดเบิ่งคักๆว่าล่ะ
เป็นอีหลี
นั่ง
อ๋อลุง
บ่
ซันเข่าโซโล่อยู่
ชายตัวนี้
มันแม่นอีหลีบ่
พื้นเนาะ
แม่นจัก
อืม
แม่นลุงชายหรือหรือคนละคนบุผู้นั้นเราไปไสบุ
แม่นอีหลีใช่เคย
ผู้
แม่น
ผู้
นั่งอยู่
ผู้นั้นบ่แม่นผีบ้าบ่ผู้มื้อเช้า
ผู้นั้นบ่แม่นพี่บ้าบ่ครับ
มันเป็นไปบ่ได้ดอกหาว่าหลายสุดตาสิมาไปนั่งอยู่จัง
เป็นไปบ่ได้จั่งใดนั่งโขโมอยู่ถามเจ้เบิ่งติล่ะ
ว่าเอ้าบ่แม่นลุงชายนะลุงชายเราเป็นซุปเปอร์ตาร์นะว่าซั่นว่า
อีหลีบ่เจ๊
เห็นนั่งโขโมอยู่
โอ้เจ๊คือถอนหายใจคือเอื้อมละอาใช่ปะ
นั่งโขโมตั้งแต่เจ็ดโมงพู้นแหมมื้อเช้านี่แหม
เจ๊แล้วรับบ่ได้ เจ๊แล้วรับบ่ได้
ข้อยออกไปทำงานเจ็ดโมงครึ่งแหมมื้อเช้าแหม
ป๊าดซุปเปอร์ตาข่อยมานั่งอยู่ข้างถนนบัดว่าโอ้ย
ปานนั้นเลยเหรอวะ
จักจักแม่นซุปจักแม่นลุงชายบ่บุย้านคนละคนอยู่ย้านหลงอยู่
แปรงสีฟันเจ้าบ่นั่นอยู่ข้างหลัง
บ้าได้บ่มีแขวได้เจียวมาหยัง
นั่นแหมข้อยนึกว่าแปรงสีฟันเจ้าน่ะแหม
เขามาอาดนั่น
ใส่ล่ะใส่ล่ะ
อันนั้นเขามาอาด
โอ้
เขามาอาดแต่บ่มีแขวแต่บ่ใช่อยู่แล้ว
ใส่ตัวผมแล้วบ่บ่มีเขียว
เอ้ามื้อนั้นคืออั่น
ใส่นั่น
<laughs> มื้อนั้นคือโฆษณาอยู่ซั่นแปรงสีฟันไก่ห่าง
ไก่ห่างมันโฆษณาได้อยู่ มันบ่มีคนเชื่อถือดอกแต่เจ้าของพรีเซนเตอร์มันยังบ่มีแขว
เออ
อัน
ไม่ได้
อันกินข้าวแลได้กินหยังกินข้าวแลงเหรอ
รอนุกเกอร์มากก่อน
เออ เอาบ่บ่แม่นกินห้ำบ่
บ้าบ่มันหมา
เอ้าหมาหยังคือสิกินห้ำ
เอาหมาก็กินห้ำ
ก็หมูตั่ว
หมามันกินหยัง
หมาไม่กินขี้แต่หนอโอ้ย
มันจะกินขี้ในหมามันก็กินของคือกันนี่ล่ะ
แข้วเป็นหยังคือบ่ไปใส่แข้วปลอมเกาะ ไปใส่แล้วมันเป็นจั่งใด
โอ้ย จักหมอเอาแขวหยังมาให้ใส่หรอก
เออ
เดี๋ยวงวกพุ่นงวกพี่คือจะกินตั้งแต่ขี้
<laughs> เขาเอาแขวม้าไม่ได้ให้บ่
โอ้ยตายแล้วบัดนี้
เอา ได้แล้ว
มีมุกเด็ดๆบ่
ฮะ
มีมุกเด็ดๆบ่
ใส่ใส่อันมุกเด็ดๆขอจักเด็ดๆฟังหน่อยครับคือกวนบักพริกเนี่ย
เอาแบบทุกคนคือเรื่องมา
เออเด็ดแบบกวนเด็ดกวนบักพริกเนี่ย
เอาแบบเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาไปจีบสาวหรือเอาไปอย่าง
เอาอันไหนก็ได้แบบเด็ดๆคือเห็นบอกกวนพริกหักโคมออกกันนะเอาเด็ดๆแบบนั้นแหละ
อืม เอาไปจีบสาวหรือเอาไปอย่าง
เอาไปหยังก็ได้ เอาไปจีบสาวเอามุกจีบสาวเอา
เอาไป
มุกจีบสาว มุกจีบสาว
มุกจีบสาวมุกจีบสาว
เอาจีบสาวเล่นบ่
แมนครับแมนแมน
เออ นี่นี่จีบสาวนี่
เออนี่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 
สาวไหน
กูละจีบสาวนั่นน่ะ
อันย่างไปเมื่อกี้น่ะ
สาวหัวเหลี่ยม
สาวหัวเหลี่ยมมาย่างไปเมื่อกี้น่ะ
ใส่ใส่ใส่จัดจัก
มันเพราะอะไร
เอาเอาที่ล่ะ
เอาเลยจวดเงาเอาเด็ดเด็ด
เด็ดเลยล่ะตัวนี้เด็ดมากเลย
ครับ
เอาไปใช้ได้
กูรักมึงห้ามนะ
บ่
พี่น้องพี่น้องมันก็ถาม
ถ้า
ถ้ารักคนฟันดีบ่เอานะ
มากคือกัน
บ่ ดวงใจไร้สิทธิ์จะคิดหวัง
นั่น
เออ
แต่เราก็ยังมีสิทธิ์จะคิดถึง
อ่า
เมื่อปีก่อน
แต่กูรักมึงใจยังลำพึง
เออ
มึงทิ้งกูไปมึงไม่ตายดี
อุ้ย จะมุกอีหยังจะก่อนอีหยัง
จะมุกอีหยังมาเนี่ยโอ้ยตาย
เอาก่อนเก่ามาผสมกับแนวใหม่มุนอุ้ยปุ้ยอยู่ บ่เป็นก่อนให้จักเม็ด
มีไหล
อ๋ออ๋ออ๋อ มีมี
เฮ้ย
อีหยังล่ะ โอ
อย่าว่า
้
เมื่อกี้น่ะ
ย
เขาเอามาตั้งปุ๊บแล้วเปิดเองเทเองนี่กลิ้นเองกินเองพร้อม บ่มีผู้ใดเปิดข่อยงุ้มโทรศัพท์อยู่ เห็นแต่เปิดฝาดังปักเลย ลิ้นเองยกสวดสวดเอาโอ้ยแต่
เอาเอาอันอ่ะอันลูกชายอาบน้ำไปเนี่ยครับ
ฮะ
อาบน้ำไป
โอ้ยใช่กับน้ำบ่ถือกันเพราะชาติแล้ว
ห่วย
ตั้งแต่กลับก็กาฬสินธุ์ปีใหม่น่ะอาบได้เที่ยวบ่บุน่ะ
ปาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำพอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเจ้าขึ้นไป <laughs> ยังหยองกีกซี่คือเก่าอยู่
เอลีเด้
มื้อนั้นเขาหลั่นเขารีดผมให้ผมใหม่
เอลี เอลีเด้ แต่บ่ได้ตัวเด้
เอาบ่
ตั้งแต่มาจากพุ่น แต่บ่ทันถือน้ำพอเที่ย
ปาดผมว่าอยู่อัน
อืม
มันอยู่ได้จังไดซั่น
อันผมถามอยู่เด้อันว่าคั่นอันถามเขาเจ้าแม่น บ้านได้หยังไปกินแลงอะนะว่าซั่นว่าอั่นเอ้าคือได้กินซุ่งย่างปลาหมึกแต่บัดว่า
บัดใดแท้
<laughs> บัดได้ไหนแท้ว่าเด้
กินเหม็นเหม็นกินตัวไปใช่
โอ้ยใช่บ่เหม็นดอกใช่บอกได้เลยว่าใช่บ่เหม็นแท้แน่นอน
โอ้ยตาย
บ่เหม็นดอกหนูตายสองตัวประมาณนี้ล่ะ
โอ้
ใช้งวกหาอยู่ด้วยมันตายหมดแล้ว
มันแม่นบ่ล่ะมันแม่นบ่ล่ะใส่ๆๆโอ
ใส่กางเกงในมาบ่มื้อนี้ใส่กางเกง
ใส่มา
้
ในมาบ่
ใส่มาใส่มา
ย ตายตายตาย
บ่ใส่กางเกงในมานั่งอ้าปานนั้นระวังเขาเห็นนั่นบักต้องแรงเจ้าเด้
ใส่มาอยู่ ใช้งวกหาแล้วงวกหาอีกมันเหม็นอีหยังเหม็นอีหยัง
เหม็นหยัง
ก้มไปก้มมาบ่สุดท้ายเหม็นหยัง
เหม็นหยัง
โอ้ย ปากที่มึงเลย
เหม็นหยังเหม็นหยัง
คือไอ้แม่ล่ะ ไอ้แม่ว่า เราจะไปตลาดแล้วปวดเหนียว
เออ ว่ามาก็ดู
อันใดอีกอันใดอีกก่อน
แล้วว่าผู้ใดมาขี่แถวนี้วะ
อ้าวบาด
แล้วงวกไปงวกพุ่นงวกพี่
แม่นมันแม่นขี้อีหลีบ่
เออ
เหม็นของเจ้าของนี่ล่
โอ้
นั่งอยู่บ่
ะ
ย
โอ้ย
กำลังนั่งบ่
อืม
กำลังนั่งบัดสุดท้ายดมเบิ่งเหม็นของเจ้าของ
เออ
คือจั่งอั่นหอยไปเก็บหอย
นั่นละ
โอ้ยหน่วยนี้ก็เน่าหน่วยนั้นก็เน่าบ่บัดสุดท้ายบ่เบิ่งตีนศีลเจ้าของ
เออ
กินออกมาแต่
โอ้ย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 ตายตายตาย
โอ้ยแม่เจ้าก็บ่รักษาความสะอาดนะเนาะ
โอ้ตาย
เจ้าก็สิเป็นคือเพิ่นเด้อบัดนี้
ใช่ก็เป็นอยู่แล้ว อืม
บ่
เนี่ย
เป็นคือเพิ่นนั่นบ่
เป็น
โอ้อันแนวจั่งซี้บ่เพิ่นว่าอั่นบ่ถิ่มแนวแม่นี่แม่นบ่
แม่น
โอ้ยตาย
เชื่อไม่ถึงแถวเลย
โอ้แม่นแม่นแม่นผมได้ยินมาอยู่
แนวแนวดีๆแนวดีๆบ่เอาเด้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณดมดิเหม็นบ่
ว้ายหอมกระดอกโอ้ย
อย่าไปดมหำมันได้หำมันบ่ได้ล้าง
หอมบ่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าคือวินจังซั่น เจ้าดมแล้วเจ้าคือวินมองๆจังซั่น
เอ้ยไหนก่อนอันเพลงไหนก่อน
ดมแล้วคือวิน
หอมบ่
ดมแล้วคือวิน
ว่ามันหนูมาตายแถวนี้มันยังว่า
หำมันบ่ได้ล้างหามื้อเหรอ
อันบ่ได้ล้างเป็นเดือนบ่ได้นั่นน่ะ
อ่ะ
บ่ได้ล้างเป็นเดือน
โอ
โอ้ย
โอ้ยละ
้ย
ล้างห้องน้ำบ่แม่นล้างหำ
อย่าว่าอย่าว่าโตบ่ได้ล้างเป็นเดือนของเราบ่ได้ล้างเป็นปีแล้วยังบ่ว่า
ปาด ว่าจักเว้าอีหยังดอกเนาะเพิ่นสิขี้เดือดนำ
บ่มีการขี้เดียดกันหรอกไทยนี่
เออ
อะ
เออ
บ่มีขี้เดียดกัน
เว้ยขี้เดียดแล้วอั่น
มีแต่ขี้เหม็นเหรอ
คนนั่งกินข้าวบ่เว้าเรื่องหำเรื่องอันนั่นไป
บ้าน ปกติถ้าไอ้เจ้บ่อยู่นะสายสิบอกอยู่แต่คันไอ้เจ้อยู่สายสิบ่เว้าเลย
เอ้าทันทันเจ้บ่มีผัวน่ะมักเจ้บ่
ฮะ
ทันเจ้บ่มีผัวเจ้ามักเจ้บ่
นั่น
ไอ้เจ้สิมักใช้บ่เนี่ย
<laughs> ยามจั่งซี้ว่านี่อยู่แล้วพยามอยู่กับสาวๆสวยๆน่ะอีเจ้ลุกไปขี้เพิ่นว่า <laughs> ยามอยู่กับสาวสวยๆน่ะ
เออ อยู่น้ำคุมนั่นมัน
แต่ยามบ่มีสาวสวยๆอยู่ข้างเจ้น่ะ
โอ้
เจ้จะมักชายบ่บุเพิ่นว่า
เออปานนั้นพุ่นบ่ ปาดจั่งซี้ล่ะเนาะซุป
เจ้เราก็บ่ได้กี่ไร่เลย
ซุปซุปบักเขือโอ้บ่แม่นซุปเปอร์ตา
ตา
อัน ลุงชัย
เจ้เราบ่ได้กี่ไร่
ทันน้องน้องแจ๊ดน้องฟิว น้อง
เออ ไอ้ชุนโซนนั่นนะ
น้องแอร์คุยทันทันสองสาวสามสาวนางเอกสามสาวของเฮามานั่งเบิ่งอยู่เนี่ย จะ
อืม
ฝากหยังกับเขาจะบอกหยังเขา
เออสิบอกหยังเพิ่น
โอ้
น้องแอร์น้องแจ๊ดน้องฟิวอ่ะจะฝากหยังถึงเขา
อ๋อ ที่ฝากอยู่
ฝากหยัง
แต่ถ้ารักคนฟันดีมีอุปสรรค
เมิดปี
เอาอีกเรื่อง
เอาต่อต่อต่อให้เพิ่นต่อต่อเลย
เออ บ่ฝากฝากเป็นคำแหมฝากอิหยังถึงเขา
โอ้
บ่ต้องเอาเป็นกลอน
ดวงใจไร้สิทธิ์จะคิดหวัง
นั่น
แต่เราก็ยังมีสิทธิ์จะคิดถึง
เขาจำได้เมิดแล้วทุกคลิปทุกคลิปก่อนเจ้าน่ะ
บ่แม่นอันคำว่าฝากน่ะแหม
ฝากแบบฝากความ
ฝากแบบไหน
เพราะฝากความคิดถึง
คิดถึงหา
อ๋อได้เล
เออ คิดถึงเขาบ่
เออ
ย
ฝากความ
สาวๆ
น้อง
คิดถึง
นางเอกเขา
เฟี้ยวน้องแอร์น้องจ๋าน้อง
เพิ่น
น้องแจ๊ด
หยังกะยา
เออ
ทั้งหลายแหล่นั่นนะ
อุ้ย หลายแหล่เลยบ่
เอาคือหูว่าเขาเจ้าแหละ
โอ้ยมันก็แหล่
หม้องใดเดี๋ยวนี้แหละ
อืมมันก็แหล่กูมองละอืม
เอาฝากกันก็ดู
ใช้ฝากคำอวยพรให้เด้อสำหรับวันปีใหม่
เฮ้ยปีใหม่ซะอีก มันผ่านมาหลายเดือนแล้ว
โอ้ยแต่ก็ว่าความหอยงมปูงมปลาไปเนาะเอาเอา
มันคนละอันบอก
แบบฝากความคิดถึงแหม
เอา
อ๋อถ้าดวงใจไร้จิตจะคิดหวัง
บ่แม่นคำว่าความคิดถึงแหม
บ่ต้องเอาก่อนเอาคำเว้าเอาคำเว้า แบบคิดถึงอันน้องแจ๊ดน้องฟิวน้องแอร์นะ
อ๋อคิดถึงทุกคนนะครับผม
เออว่าซั่น
ไทยรัฐนนท์นะครับไทยรัฐนนท์คิดถึงทุกคน
เออก็ว่าจั่งซั้นล่ะเนาะ
อืม ฝากถึงอีแม่ก็ด้วยตอนอีแม่เบิ่งอยู่นี่
นี่แม่เบิ่งอยู่
สิไปหาอีแม่ตอนอีแม่เบิ่งอยู่เนี่ยฝากถึงอีแม่ก็ด้วย
ฝากฝากความถึงอีแม่
เนี่ย
อืม
เดี๋ยวชายสิไปหาอยู่ดอกจักมือหนึ่งก่อน
ให้โควิดซา
เออ
เพราะว่าช่วงนี้มันโควิดเขาล็อกตัวไว้
ก่อน อืม
อืม
เขาบ่ให้ชายไป
อืม
เดี๋ยวมือใดเขาเจ้าปลดล็อกมือใดชายไปแท้
อืม
โอ้
พาไปหาอีแม่
จังใด ชายคิดฮอดอีแม่ต้ลอดเวลา
เอาโอ ย ตายแล้วบาดนี้โอ้ยบาดเดี๋ยวเราบอกซื่อๆแล้วให้แล้วบาดเดี๋ยวโอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เดี๋ยว โพดโพเดี๋ยวสิพาไปอยู่ดอก เดี๋ยวให้โควิดมันซามันหยังไปก่อน
อืม
เดี๋ยวสิพาไปเล่นบ้าน
เพิ่นสิพาไปอยู่
ครับ
อืม
เอาให้อีแท้บ่เดี๋ยวนี้
บ่เรื่องครอบครัวบ่ได้เล่นลุงชัย
โอ้ยสร้างมา
ได้บอก
มันจะ
แล้วเนาะโอ้โอ้
ว่าได้
สะกิด
เรื่อง
โอ้โอ้โอ้
ตอมเล่า
ใช้น้ำตามอย
ครับครับครับ
เดี๋ยวสิพาไปเรียนน้ำดอก เอายิ้มแย้มแจ่มใสโบกมือบายบาย
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับผมคร
บ๊ายบายสวัสดีคร
ับบาย
ส่งจูบ
ับ
ครับ
สวยๆส่งจูบสวยๆ
สวัสดีครับ จุบนะจุบจุบงามๆนะ
ส่งจูบสวยๆส่งจูบสวยๆ
ยิ้มสยองน้ำยิ้มสยองน้ำ
เออ